ลูกค้า BMW ครับ F10 ลูกค้าแจ้งว่า รถมันขับแล้วมันค่อนข้างกระด้างแล้วก็โยนครับ เราก็เลยมาขอทดสอบ feeling เดิมๆก่อนนะครับ เบื้องต้นเนี่ย feeling เดิมเนี่ย มีความนุ่มนวลเกาะถนนดีอยู่แล้วนะครับ แต่ปัญหาคือมันค่อนข้างกระด้าง แล้วก็บวกกับว่าอายุการใช้งานของรถคันนี้อยู่ประมาณ160,000แล้ว ซึ่งมองว่าโช้คมันน่าจะเริ่มเสื่อมแล้วครับสำหรับตัว BM นะครับ F10 จากเมื่อกี้ที่เราไปทดสอบกันมานะครับ กับตัวโช้ค feeling เดิมนะครับ ยังมีความนุ่มนวลอยู่ แต่จะมีอาการกระด้างบ้างนะครับ ตัวนี้เราก็เลยแนะนำลูกค้านะครับ เป็นตัว H-Drive Euro Spec นะครับ สินค้าเนี่ยรับประกันให้ 2 ปีนะครับ ติดตั้งเสร็จนะครับ เราไปทดสอบ feeling อีกทีว่า feeling จะเป็นยังไงนะครับ ไม่ธรรมดา แล้วก็สิ่งหนึ่งคือ พอยิ่งความเร็วสูงมันก็ยิ่งขับสนุก แต่ยังคงความนุ่มนวลอยู่แล้วก็มั่นใจครับมั่นใจขึ้นเยอะเลย ไม่กระด้างแน่นอนการันตีแล้วก็ไม่มีอาการแบบเหมือนอารมณ์แบบโช้ค mono มันจะมีอาการแบบ เต้นๆอยู่นิดนึงแต่ตัว H-Drive ของ mono ของ H-Drive เนี่ยไม่มีอาการนั้นเลยเพราะว่ามันขับสบายจริงๆโอเคเลยอ่ะผมว่าในงบประมาณ 39,900 เนี่ย ผมว่าลูกค้าคุ้มครับคุ้มกับการลงทุนที่จ่ายนะระดับรถยุโรปประมาณนี้ผมว่าในราคาที่เราจ่ายลงทุนกับเรื่องโช้คเนี่ยผมว่าลูกค้าไม่น่าพลาดครับ จบแล้วครับสำหรับตัว BM F10 ครับตัวนี้เราทำการจัดทรงโหลดนะครับด้วยโช้คสตรัท H-Drive นะครับ Euro Spec นะครับตัวนี้เราทำการโหลดจาก standard เนี่ยลงมาประมาณนิ้วครึ่งนะครับให้ match กับตัวล้อ 20 นะครับ ทรงนี้กำลังขับดีแล้วก็นั่งสบายยังคงความนุ่มนวลอยู่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้จากตัวโช้ค H-Drive นะครับก็คือตัวนี้ มีความนุ่มนวล ไม่ตึงตังนะครับผมว่าตัวนี้เนียนเลยนะครับถ้าสำหรับลูกค้าที่ต้องการทรงสวยด้วยขับสบายด้วยนะครับแล้วก็สายครอบครัวได้ใช้ชีวิตประจำวันได้ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับเดี๋ยวเรามาดู fitment กันครับว่าทรงเป็นยังไงนะครับ ด้านหน้าเนี่ยโจทย์ลูกค้าพูดกับผมมาเลยว่าต้องการ2นิ้วสอดนะครับผมก็จัดให้เลย2นิ้วสอดแต่ทรงมันอยู่ประมาณโหลดจากเดิมเนี่ยอยู่ประมาณนิ้วครึ่งครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีความสูงมากกว่าด้านหน้าอยู่ประมาณครึ่งเซนนะครับกำลังสวยครับแล้วก็นั่งเต็มคันได้สบายไม่ติดแน่นอนนะครับของเราเนี่ยสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการเรานะครับแล้วก็ติดตั้งโช้คที่เรายินดีปรับเซ็ต ให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับแล้วก็ ตั้งศูนย์ล้อเนียนๆเลยครับ ถ้ารถขับไม่ดีเราไม่ปล่อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อเราได้เลย Jetsetgo บางนากม 15 ยินดีบริการครับ สวัสดีครับ